ก็ดีใจในฐานะเป็นน้องเป็นลูกศิษย์เป็นข่าวใหญ่มาก ก็เลยยิ่งเพิ่มความดีใจขึ้นมาอีก แต่ก็มีส่งไลน์ไปแต่ยังไม่อ่าน <laughs> ก็ครูดูแลมนต์แคนมาตั้งแต่ต้นลงทุนทำอัลบั้มให้เขาเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมมาเป็นมนต์แคนแก่นคูนแต่ก่อนนี้ อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน แต่หลังๆมาดูเหมือนว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศและต่างประเทศเมตตามนต์แคนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ดีใจในฐานะ เป็นน้องเป็นลูกศิษย์แล้วก็ เป็นทีมงานนะฮะก็ดีใจ แต่ตอนเย็นรู้สึกว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่มาก เป็นข่าวใหญ่มาก ก็เลยยิ่งเพิ่มความดีใจขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่น้องแฟนเพลงทุกคนที่ดูแล มนต์แคนแก่นคูนมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ อย่างต่อเนื่องและหนาแน่น <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นรากแก้วที่สำคัญ นะฮะเป็นศิลปินที่มีรากแก้ว รากแก้วเป็นแฟนเพลง ที่นับวัน ดูจะมากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้ อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน แต่หลังๆมาดูเหมือนว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ เมตตามนต์แคนมาอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้เจอกันเลยฮะเพราะว่าอยู่ในช่วงนี้พอดี เพราะว่าทราบว่า ก็มนต์แคนก็กลับไปอยู่ที่อำนาจเจริญที่บ้านที่เลิงนกทาแต่ก็มีส่งไลน์ไปแต่ยังไม่อ่าน <laughs> คือมนต์แคนเขาไม่ค่อยได้สื่อสารโดยตรงเท่าไหร่ครับผมก็ครูดูแลมนต์แคนมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่นำพามาสู่แกรมมี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วมนต์แคนเขาเข้าสู่วงการมาก่อนหน้านี้ เข้าสู่วงการตั้งแต่วัยรุ่นนะครับอายุ 17-18 เข้าสู่วงการแล้วแต่ชื่อเดิมเขาเนี่ยมานพวงเพชรต่อมาเปลี่ยนค่ายมาอยู่อีกค่ายหนึ่งก็ชื่อพรเพชรบุญค้ำจุน เพราะชื่อจริงเขาคือกิติคุณบุญค้ำจุนเหมือนหยุดอยู่ไประยะหนึ่งแรกๆจะติดปัญหาที่ตัวมนต์แคนเขาเป็นราชการทางผู้ใหญ่ทางแกรมมี่เราก็ลังเลว่าเอ๊ะจะยังไงดี <laughs> จะยังไงดีนะฮะจนที่สุดครูเองกับเพื่อน ลงทุนทำอัลบั้มให้เขาเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมมาเป็นมนต์แคนแก่นคูนนะฮะหลังจากนั้นแกรมมี่ ก็นำมาอยู่ในสังกัดแล้วก็กลายมาเป็นมนต์แคนในวันนี้ครับจริงๆเพลงนี้ปล่อยมาปีกว่าๆแล้วนะครับปีกว่าๆแล้วเป็นเพลง ครูเขียนเองแต่ว่าโดยเจตนาเป็นเพลงที่แปลกแปลกเพลงหนึ่งในการสร้างงานให้มนต์แคนก็เพราะว่า เราไม่ได้คาดหวังเรื่องความสำเร็จนะครับไม่ได้คาดหวังเรื่องธุรกิจไม่ได้คาดหวังเรื่องความสำเร็จแต่เป็นเพลงที่เราเขียนขึ้นถวายวัด โดยเจตนาก็คือวันนั้นได้ไป <coughs> นมัสการพระอาจารย์แก้วซึ่งเป็นเจ้าอาวาสคนปัจจุบันของวัดตะโก ท่านก็บอกว่าท่านได้สร้างเจดีย์ขึ้น โดยมีจุดประสงค์ว่าอยากให้วัดตะโกเนี่ยเป็นศูนย์รวมใจอำเภอภาชี ท่านให้คำมาประมาณนี้ครูก็เอาคำนี้มาขยายผลแล้วก็ผูกเรื่องขึ้นมา แล้วก็ให้มนต์แคนมาร้อง ร้องก็เหมือนร้องเพลงวัดทั่วๆไปที่เราไม่กล้าคาดหวังเรื่องธุรกิจเรื่องความสำเร็จก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะเป็นโชคดีก็บารมีของหลวงพ่อก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ความดีของมนต์แคนก็ส่วนหนึ่ง และที่สำคัญครูมองว่าที่มนต์แคนมีวันนี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณแกรมมี่นะ อันนี้จากใจจริงเลยการดูแลศิลปินของแกรมมี่ไงครูว่าเขามีมาตรฐานอย่างต่อเนื่องเลยในทุกพื้นที่ ที่ศิลปินคนหนึ่งพึงจะทำเนี่ย แกรมมี่เขาดูแลครบทุกภาคส่วนครูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองตามบทบาทที่ผู้ใหญ่มอบหมาย ก็ดีใจที่มีวันนี้ครับ